Chicken roll ค่ะ เอาไหมคะ
กี่ชิ้นค่ะ
แล้วเป็น chicken roll chicken bun เลยไหมคะสองอย่างห้าสิบเก้าบาท
เบอร์เกอร์ซิงเกอร์มีเหรอ
เอาเอา chicken roll สามชิ้น
อันไหน
เอาเบอร์เกอร์ค่ะ
เป็น chicken roll สามอันนะคะ
แม่เพื่อนนี่จะเอาเบอร์เกอร์แม่
เอาเบอร์เกอร์ก็สั่งเอา
แล้วก็เบอร์เกอร์ค่ะ เบอร์เกอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์เกอร์เป็นซิงเกิลเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ อะไรแม่
เอาค่ะ
รับเป็นเซตเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้น่ากิน
เสียงอยู่นี่
บ่ลงรถก็ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเรียกยายกินเลย ไอ้ต้อยกินไหม
โอ้ กินเลยยายบอก
อะไร
อ้ามันคือทันสมัยแท้ล่ะ โอ้
กินแฮมเบอร์เกอร์
อยากกิน เค เอฟ ซี อยากกินเป๊ปซี่ก็บ่ต้องลงรถเด้อพี่น้องเด้อ อ้าบัดนี้ กินก็บ่ต้องเปิดปากดอกมั้งยูริ <laughs> ยู
เบอร์เกอร์ค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์อาตี้ล่ะ
ข้าวราบ
ฮะ ข้าวหน้าไก่เหรอ
มาแซ่บๆนำกันจ้า
จ้า